สวัสดีครับกลับมาผมนะครับ วันนี้จะมา สอนวิธีใช้โปรแกรม Camtasia เวอร์ชัน8 นะครับ จะเป็นแบบ ฉบับแบบ เข้าใจง่ายๆที่สุดเลยนะครับ แบบเบื้องต้น แล้วกันนะครับ อันดับแรกเปิดโปรแกรมเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็ต้อง กดตัวนี้ก็ได้ครับ หรือว่า จะไปดึงที่หน้าจอมาก็ได้นะครับ คือเราต้องหาโปรแกรมอะไรมาก่อนใส่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเราจะ ทำเพลงเป็น MV ลง YouTube ของตัวเองอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็ดึงเพลงลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ เบื้องต้นเลย อันดับแรกแล้วก็ คลิกขวาที่ตรงนี้นะครับ กด add to timeline อะไร timeline อะไรสักอย่างนะครับ กดเข้าไปเลยปุ๊บ เนื้อเพลงมันก็จะเด้งมาอยู่ข้างล่างแถบข้างล่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็สามารถ จะตัดต่อตัดตรงไหนก็ได้ตรงไหนแถวทางนี้นะครับ
เธอเชื่อไหม
เห็นไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเราต้องการจะใส่รูป ทำเหมือนเดิมเลยครับ คลิกขวาที่รูปกด add to timeline สักอย่าง มันก็จะขึ้นไปอย่างนี้ เราก็สามารถปรับให้มันเป็น YouTube อะไรก็ได้อย่างนี้ก็ได้ กดโอเคเราก็ปรับเอาได้เลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราต้องการให้มันมีหลายรูป แล้วก็กดเหมือนเดิมเลยครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ อย่างเช่นเราต้องการให้เป็นหลายรูป เราก็ปรับเลื่อนมันอย่างนี้เลยครับ ปึ๊บ อย่างนี้ใช่ไหมครับ เอาเบื้องต้นก่อนนะครับ เอาสั้นๆก่อนดีกว่า ปึ๊บ ส่วนอื่นก็จะเป็นการปรับเสียงอะไรอย่างนี้ นี่ครับ ปรับเสียง แต่ผมขอลดเสียงไปก่อนนะครับ จะให้ดูเบื้องต้นก่อนนะ สมมติว่าเพลงกำลังเล่นอยู่นะครับ พอมันถึงตรงจุดที่รูปนี้ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนรูปมาให้ครับ แนวนี้นะ เฮ้ย มันไม่ตรงว่ะ เอาใหม่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะเปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆ ถ้าเราจะใส่อีกรูปหนึ่ง ก็นี่เลยครับ ก็กดเหมือนเดิมครับ ปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้เรื่อยๆ เห็นไหมครับ เร็วๆสิ เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนรูปให้ปุ๊บ เป็นอย่างนี้แหละครับ เราก็ต้อง ดึงให้มันไปสุด จนกว่าจะจบเพลงนะครับ เข้าใจกันง่ายๆนะ ปึ๊บเนี่ย มันจะมีเส้นเหลืองบอกเลยครับว่า นี่คือสุดของเพลงนี้แล้วนะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีส่วนอื่นคือปรับเสียง ใส่คำพูดอะไรไปอย่างนี้ นะครับ นี่ครับ ก็สามารถพิมพ์ลงไปได้ นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีก ถ้าเราจะอัพลง YouTube ครับ ถ้าเราไม่อยากไปอัพที่หน้าเว็บ เราสามารถกดตรงนี้ได้เลยครับ นี่ เลือกเลย Share to YouTube นี่ แล้วก็ใส่ ID อะไรของเราไปนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ เราก็พิมพ์ชื่ออะไรไปอย่างนี้ตาม YouTube นะครับ เลือก เพลงอย่างนี้ แล้วกด คลิกไปเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ สำหรับการ ทำเบื้องต้น นะครับ เดี๋ยวมีอะไรอีก ถ้าเราจะล้างหน้าใหม่กดตัวนี้ก็ได้ครับ ฟึบล้างหน้าใหม่ เราก็ทำเหมือนเดิม อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะ ขอบคุณครับ